Mitsubishi pajero sport 2.5gt เกียร์ออโต้ปี 2012 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ สภาพดีสุด ๆ เลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock จอ Android เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ Airbag แล้วก็พวงมาลัย multifunction 178 แรงม้า มีแอร์ราวด้านบนอีกต่างหากเย็นทั่วถึงค่ะ เบาะ 3 แถวด้วยค่ะ ด้านหลังกว้างมาก ๆ เลยนะคะ เบาะหลังก็พับได้นะคะ ขนของได้เยอะเลยค่ะ สภาพดีสุด ๆ เลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีมาก ๆ ฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาท ส่ง 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ แม็กก็ลายสวยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ